สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสะใภ้
บ้านตุ้ง
เย้ น้าแม่บอกเปล่าทำอะไรคะ
ไอ้ไม่รู้ว่าแกงอะไรที่นี่ดังเปล่าแล้ว
เรารู้มาว่าน้าข้างบ้านนะคะ แก กำลังจะไปงมหอยนะ ไม่รู้งมหรือยัง เดี๋ยวจะเดินไปดูนะคะ น้าสุดีก็คือน้าที่อยู่ข้างบ้านเรานี่เองนะคะ แกงมหอยเก่งมือวางอันดับหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เรามีอุปกรณ์พร้อมยืมมานะคะถุงเท้า ใส่กันแบบว่าบางทีเราเดินไปแล้วก็บางทีเปลือกหอยจะบาดเท้าได้ แล้วก็ทีมงาน มีห่วงยางมาให้พร้อมนะคะ มีความปลอดภัย เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าน้าสุดีไปงมหอยอยู่ตรงไหนนะคะ ไปค่ะ เห็นไหมน้าสุดีกำลังงมหอยอยู่พอดีค่ะ แล้วก็มียอดผักบุ้งสวยๆแกก็เก็บไว้ด้วยนะ ไว้ทำกับข้าวได้ เดี๋ยวจะลงไปเก็บตรงนี้ที่ริมตลิ่งก่อนนะคะ เนื่องจากว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ลงไปตรงที่ลึกไม่ได้ เดี๋ยวจะช่วยเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ย
อ๋อ อ๋อ เอามือกล้ำริมริมตะลิ่งอยู่
ค่ะ โอเค เราตอนนี้เราก็มาอยู่ในน้ำแล้วนะคะ เสร็จทีเนี้ยเราก็จะมางมหอยที่ริมฝั่งริมตลิ่งก็จะมีด้วยนะคะ มีทั้งหอยเชอรี่แล้วก็หอยขมหรือว่าหอยจุ๊บนั่นเองนะคะ หอยขมเนี่ยมันจะเป็น ก้นมันจะแหลมๆอย่างนี้ ทานได้ทั้งสองชนิดนะคะ เราก็จะเอามือคลำคลำลงไปที่พื้นนะคะ ที่ดินโคลน นี่ว่าเจอเจอหอยใช่ไหม แล้วก็ ล้างล้างน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าเราได้ไปเดี๋ยวถึงเราต้องไปเชน้ำเลยนะคะ
เจ๊น้ำไว้ขึ้นแกงได้
ในมันในมัน ไข่ดินใช่ไหม
มัน
แค่มีดำดำ
นี่คืออุ้มดินมันมันจะกอดิน
อืมอันนี้นี่ก็ได้ลูก หอยเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ด้วยนะ หยิบมาได้เลย
มีไม่ได้เหรอ
มีหอยก็มาเกาะอยู่ตามเนี่ยท่อนไม้อย่างนี้นะคะ อันมีโรเล็กอาจิว มีค่ายโลดอะไรเนี่ยนาดี
โลละห้าสิบบาท
เหมือนกันเลยเหรอ่ะว่าเชอรี่กับหอยขม
เพราะเชอรี่นี่ก็ต้องแควกโอ้โหมัน ได้ห้าโลหกโล
อืมก็ได้ ก็ได้คล้ายกันแหละ
โลละห้าสิบ
คืนได้
เวลาว่าง บางทีเราจากแต่มานั้นแต่ว่า ก็เด็กไปโรงงานก็สั่งคือจะมาให้กัน
โอ้ จริงๆแล้ว ก็กลัวนะหวั่นๆนิดนึงไม่เคยลง <laughs> แต่ก็สนุกดีนะคะ คือไปได้แล้วเดียว ผมเติบมาก ลูกเปล่าเอง <laughs> เนื้อเอียด <laughs> นึกว่าโอ้ยมีเติบนั่น ตอนแรกก็คิดว่า งมหอยต้องยากแน่เลยเพราะว่า แล้วมันอยู่ในน้ำด้วยแล้วก็แล้วมันจะแอบอยู่ตรงไหนไม่รู้เราจะไปจับตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอมาเห็นนาสุดี งมให้ดูนะ ก็ ไม่ยากเลยนะคะ คือที่เนี่ยถ้าถ้าเราขยันนะ เราก็จะมีแบบมีกับข้าวกินทุกวันเลยนะคะแล้วก็ที่เหลือเอาไปขายได้ด้วย นี่ก็ได้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แต่ยังมีของนาสุดีอีกนะเดี๋ยวเราจะแอบไปเอามาเทรวมกัน <laughs> ฝนทำท่าจะตกลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอขึ้นก่อนแล้วกันน่าจะตกหนักด้วยมืดมาก โอเคเดี๋ยวเราจะเอาหอยที่ได้นะคะมาใส่รวมกันไว้ในกระสอบนะ หรือว่าเทในนู้ <laughs> เทในนู้วะโอเค ว้าวมากมาย แค่เห็นก็อร่อยแล้วนะคะ <laughs> นึกถึงเมนูแล้วตอนนี้ คาดว่าสวมน้ำจะต้องเข้าแล้วนะคะ <laughs>